สวัสดีค่ะ หมอเมย์ ศรีคเณชาเองจ้า นะคะ วันนี้นะคะจะมาพยากรณ์นะคะ การเงินครึ่งปีหลังของชาวราศีมิถุนนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะขอพรก่อน โอมสิคเนสายะนะมะหังขอความแม่นยำจงบังเกิด นะคะ ชาวราศีมิถุนครึ่งปีหลังการเงินเป็นยังไงเนาะ ครึ่งปีหลังก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะจ๊ะ พี่หมอเมย์ก็จะเริ่มพยากรณ์นะคะ แต่ละราศีให้นะคะ ก็คือจะมีคลิปของแต่ละราศีอยู่นะคะ ก็เพิ่งจะเป็นราศีที่3นะคะ ก็ยังไล่ดูกันทันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามนะคะ ไปย้อนดูกันได้นะคะ ราศีเมษราศีพฤษก็ลงไปแล้วนะจ๊ะมา ใช้กองที่2ในการพยากรณ์ การเงินครึ่งปีหลังของชาวราศี มิถุนนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยววางเรียงดีๆก่อน ชาวราศีมิถุนนะคะ การเงินครึ่งปีหลังนะคะ มาที่ใบแรกเลย สิ่งที่รอคอยมีโอกาสได้มีโอกาสสมหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเงินครึ่งปีหลังสิ่งที่คุณรอคุณอาจจะได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ แล้วก็ใบนี้บอกถึงความอ่อนโยนหรือการช่วยเหลือคนนะคะ เพราะฉะนั้นได้มาก็ใจดีไม่ทำบุญก็ช่วยคนนะคะนะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนขึ้นมาจริงๆนะคะ แต่ก็ต้องระวังกับ ผู้หญิงนะอาจจะเป็นอุปสรรคนะคะ หรือใบนี้มองอีกแง่หนึ่งคือการหาเก่งและใช้เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังของชาวราศีมิถุนนะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่คุณก็ใช้เก่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้คุณไม่ค่อยมีเงินเก็บนะคะ อยากเก็บเราก็ต้องถ้าใช้เก่งเราก็ต้อง ซื้ออะไรที่มันแบบมีมูลค่าและมันสามารถเก็บและงอกเงยได้ อย่างเช่นที่อย่างเช่นทองถูกไหมนะคะ ก็ลองคิดเอาละกันนะคะ การเงินคุณนะคะ ครึ่งปีหลังชอบวัดดวงชอบเสี่ยงดวงนะคะ หรือแบบใช้มันเต็มที่เลยสอดคล้องกับหน้าไพ่ใบนี้เลยเห็นไหมคือใช้แบบไม่สนใจใช้แล้วฉันก็หาได้นะคะ เก็บบ้างเถอะจ้า เอาไว้บั้นปลายยามแก่นะจ๊ะอันนี้คือแนะนำนะอ่ะมีโอกาสนะคะเขาเรียกว่าการมองหาโอกาสหรือมองอนาคตวางแผนคิดแต่วางแผนอย่างเดียวคิดมองหาโอกาสข้างหน้าอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้มันมั่นคงจะทำไงให้มันดีนะคะอันนี้คือการคิดการมองนะคะแต่ยังไม่ได้ลงมือทำแค่คิดเฉยๆนะคะอยากเขาเรียกอารมณ์เงี้ยอยากทำให้มันสำเร็จแบบนั้นอยากได้ให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ มองแล้วก็ศึกษาด้วยและถ้าเป็นไปได้มีโอกาสก็ลงมือทำนะจ๊ะอ่ะใบนี้คือการเข้าสังคมหรือการปลดปล่อยอารมณ์นะคะการเงินเป็นยังไงอาจจะได้แบบมีอะไรที่เข้าสังคมแล้วเราสามารถต่อยอดเราได้นี่แง่บวกนะนี่แง่บวกนะเข้าสังคมแล้วต่อยอดเราได้ดีขึ้นได้นะคะหรือนะคะอยากเที่ยวอ่ะอยากละลายไม่อยากรับผิดชอบอะไรแล้วอ่ะเหนื่อยเบื่อมีเงินเนาะฉันอยากเที่ยวฉันอยากหาความสุขใส่ตัวฉันไม่อยากแบบว่าต้องมานั่งรับผิดชอบอะไรมากมาย อยากใช้ชีวิตแบบละลายอยากใช้ชีวิตแบบไร้สาระบ้าง ในช่วงครึ่งปีหลังคุณจะมีอารมณ์นี้อยู่ช่วงหนึ่งแวบหนึ่งเข้ามานะคะเพราะฉะนั้น จัดสรรกองเงินให้ดีๆกองนี้เอาไว้เบื่อเอาไว้เวลาเราเบื่อ จัดสรรกองเงินเลย หาเก่งอยู่แล้วนี่แต่แค่เก็บไม่เป็นแค่นั้นเองเก็บไม่ได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นจัดสรรให้เป็น ในเมื่อเก็บไม่ได้ก็ต้องจัดสรรให้ได้นะคะเอาให้แน่สักทางนะอย่าแบบไม่ได้เลยสักอย่างนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่มีเก็บบั้นปลายชีวิตมันจะแย่นะคะอ่ะต่อชาวราศีมิถุนนะคะใบนี้ถ้าใครอยากเป็นหนี้เป็นสิน ต้องบอกเลยว่าใครอยากเป็นหนี้เป็นสินมีโอกาสได้เป็นหนี้เป็นสินสมใจอยากนะกู้เอ่ยซื้อบ้านเอ่ยทำรถคือเป็นหนี้ว่าง่ายๆนะคะอีกแง่หนึ่งแง่ลบอีกแง่หนึ่งแง่ลบระวังใครที่เป็นหนี้อยู่แล้วระวังการติดตามหนี้สินใบนี้คือคดีความนะคะใบนี้คือคดีความเพราะฉะนั้นผ่อนผันอะไรก็ผ่อนไปซะใครจะขอผ่อนผันก็ไปซะใครจะอะไรยังไงก็เคลียร์ให้มันลงล็อกลงรอบนะคะ นะไม่งั้นอาจจะโดนขึ้นคดีความได้บทสรุปการเงินครึ่งปีหลังใจร้อนนะเอาแต่ใจอยากได้ก็ต้องได้อยากไปก็ต้องไปนะคะเพราะฉะนั้นในความอยากได้อยากไปของคุณมันจะนำพาความเดือดร้อนการเงินติดขัดไม่พอใช้มีการช็อตเกิดขึ้นนะคะไปไหนก็ไม่ได้พึ่งพาใครก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีๆสำหรับครึ่งปีหลังของชาวราศีมิถุนนะคะใครอยากดูดวงทุกวันดูฟรีทุกวันอย่าลืมเข้ามาใน LINE แอดนะคะจด ID Line @ sign นะต้องมี at sign ด้วยนะ horofree H O R O F R E E นะคะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะคนไทยที่อยู่ต่างแดนทำไมถึงเหมาะก็เวลา ฉันจะตื่นเวลาไหนฉันอยากทักดูดวงเวลาไหนฉันก็ทักได้ถูกไหมเข้ามาค่ะของฟรีมีจริง หนึ่งเดียวในโลกนะคะเข้ามาค่ะมีทุกวันนะคะขอ ให้คุณโชคดีสำหรับชาวราศีมิถุนแล้วก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้พี่หมอเมย์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ